สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chibisang ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะหมิวก็จะพาทุกคนมาใส่เบ็ดแล้วก็หาปลากันเราก็มาดูกันว่าในช่วงที่แบบยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ยเราก็หาอาหารกินเองได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้อยู่กับใครไหนพูดสิตอนนี้
อันนี้เราก็อยู่กับพี่ๆที่ ฝึกงานนะคะเดี๋ยวจะมากันทั้งหมด3คนนะเดี๋ยวหมิวจะมาถามวิธีการตกเบ็ดจากพี่ๆทั้ง3คน รู้สึกว่าพี่ๆเขาจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าเขามาหาปลาที่นี่บ่อยแล้ว แต่ว่าหมิวจะเป็นเด็กใหม่ แล้วเราจะมาดูกันระหว่างแบบเบ็ดที่แบบเป็นเบ็ดฝรั่งกับเบ็ดไม้ไผ่ซิ่งของหมิวเนี่ย อันไหนจะหาปลาได้เยอะกว่ากัน ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาดูแบบขั้นตอนวิธีการทำคร่าวๆก่อนแล้วหมิวก็จะแบบไปขอแบบไปถามเคล็ดลับการตกปลาจากเขาว่าเขาทำยังไงกัน พี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อธนวัฒน์ครับ
เรียกว่าวัดเฉยๆแล้วกัน ขั้นตอนแรกเลยแบบเวลาเราตกเบ็ดเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
ครับต้องหาขอนะครับที่เล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าเราตกปลาเล็กนะครับ แล้วก็สายนะครับต้องเป็นสายเล็กๆด้วยนะครับ เพื่อที่ปลาจะไม่กลัวนะครับ แล้วก็ทุ่นนะครับก็ดึงขึ้นพอประมาณนะครับ และสำหรับเหยื่อนะครับ วันนี้เราใช้นะครับแคบหมูนะครับ แล้ว
อ๋อมันกินแคบหมูอย่างนี้ด้วยเลยเหรอ
ครับผมนะครับ เราจะชุบน้ำนะครับ ให้มันนิ่มนะครับ
โอ้
เราใช้เป็นเหยื่อนะครับผม นะครับเราจะลองดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ
อืม
ใช้ขอนะครับ เกี่ยวแค่หมูนะครับ พอให้ติดขอนะครับ แล้วเราก็จะลองดูนะครับ
นี่
นี่คือนี่วิธีการสะบัดนี่ก็คือต้องมีเทคนิคเด้อ นี่ อุ้ยปลาไหลปลาไหล
อยากตกเองเลยใช่ เซฟอะไร
งูครับ
งูเหรอนึกว่าปลาไหล
<laughs>
แล้วอย่างนี้คือแบบมิวขอตกได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยว
อ่าเออ
รอให้เหยื่อหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ
โอเค โอ
โอเคครับเหยื่อหมดแล้วครับ
้
อ่าแล้วคราวนี้
อันนี้คือปลามันกินแต่มันไม่ติดเหรอ
ใช่ครับปลาตัวเล็กครับมันจะตอม แล้วมันจะหมดง่ายครับ
ทำท่าไว้ก่อน <laughs> ท่าดีทีเหลว
อ่ะไหน ท่าน
นี่ เราต้องเก็บทุกรายละเอียดว่าเขาทำยังไงบ้าง
เอานะครับจับ
โอเคค่ะ
คันดีๆนะครับ
โอเคค่ะจับอย่างนี้
จับที่นี่นะครับ มันจะได้เวี่ยงแล้วก็มีแล้วก็เอานี่เก็บไว้ที่ข้อศอกครับผม
โอ้
ไหวไหมหมิว
โอเคค่ะ
แล้วก็เวี่ยง เบาๆ
<laughs> ทำไมมันดูยากกว่าที่คิด
ยกเบ็ดขึ้นสูงๆดิ
โอ้โหสงสัยปลาตัวใหญ่กินแน่นอนครับ
เอาไหม
<laughs> มันยาก
เอาไหม ให้พี่เขาช่วยสิให้เพื่อนช่วย เออ
แล้วใหม่นะ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ไป ให้เขาโยนไปแล้วหมิวค่อยจับมาได้
ลองดูนะครับ
โอเคค่ะ อุ๊ยยากกว่าที่คิดนะเนี่ย
ต้องสะบัด
มันยากตรงไหนเนี่ย
แบบนี้นะครับ ลองดู
อ่ะไหนลองเลย
โอเคค่ะ เราจะทำไม่ได้นี่ อย่างนี้นะแล้วก็ตอนเหวี่ยงก็คือยกอย่างนี้ขึ้นใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
อืมให้พี่เขาทำให้พี่เขาทำเถอะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ถือเบ็ดไว้
เราทำบ้านตรงไหนอะ
กับกล้องสิ
อะไรนะคะ ไม่มีอะไรจะพูดค่ะรู้สึกว่า เฟลแล้ว
อ่ะถือเบ็ดไม้ไผ่ไป
โอเคค่ะ รอใช่ไหมคะทีนี้
อืม
เอาคันลงหน่อยครับ
จะซี่บอก นี่เห็นไหมเห็นไหม
เบ็ดไม้ไผ่ซิ่งของมะเหมียว
อันนี้เบ็ดไม้ไผ่ซิ่งของหนูนะอันนี้เดี๋ยว เขาจะใช้แบบเบ็ดฝรั่งเดี๋ยวจะดูก่อนว่าของหมิวมันจะกินไหม นี่คือมันกำลังกินใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนะ เราครั้งแรกกินเลยได้ทำไงเนี่ย แบบนี้เวลาที่มันกินเบ็ดแล้วเราจะดูยังไงคะ
เวลาปลากินทุ่นก็จะจมนะครับ หรือไม่ก็ปลาก็จะลากทุ่นครับมันจะมีอยู่สองลักษณะนะ
อ๋อ โอ้ มีหวังอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่ามันเริ่มลอยเข้ามา
นั่นคือปลาที่เขาตกได้ไหนวัดโชว์ตัวไหน
ดูพี่เขาตกได้เยอะมาก
นี่ที่เขาตกได้ มาแค่2 ชั่วโมงเองนะครับเนี่ย
นี่
ว้าว
ตั้งเยอะ
เราจะมาดูปลาของพ่อหมิวจะได้กี่ตัว สัก1 โลบอกเลย
เหรอ
ระดับมะหมิวทั้งที แล้วว่านะ
ร้องเพลงรอสักเพลงสิ
เพลงอะไรคะ
ไก่จ๋าก็ได้
ไก่จ้าอุ้ยมีแต่แมลงปอมาติด โอ้ไม่ใช่แมลงปออะไรไม่รู้
สงสัยต้องใส่ใหม่แล้วครับเพราะว่ามันจะเข้าไปติดตอหญ้าแล้วครับ
เออ
คือเขาบอกว่าเหมียวต้องใส่ใหม่
อ๋อ แคบหมูหายหมดแล้วด้วย
วันนี้คุณซีโอจะรอดไหมเนี่ย
รอดค่ะรอด บอกเลย ไม่มีอะไรที่มะหมิวทำไม่ได้ ยกเว้นเวียงเบ็ดกับทำอาหาร ทุกคนคะตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบประมาณ5 นาทีได้แล้วแต่ว่าปลายังไม่กินเบ็ดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสอนภาษา อะไรนะ อะไรนะคะ
ภาษาปากกยอครับภาษากะเหรี่ยง
ภาษา ปากกยอกันค่ะเดี๋ยววันนี้จะเสนอคำว่ารักนะคะ คำว่ารักเนี่ยจะพูดคำว่า แอะนะคะ <laughs> อันนี้อาจจะคิดว่าหมิวโกหกหรือเปล่าไม่ใช่นะหมิวถามจากพี่เขาจริงๆแปลว่ามันพูดว่าแอะจริงๆแล้วก็จะมีคำหนึ่งที่หมิวอยากรู้ก็คือคำว่าคิดถึงแต่ไม่รู้ว่าเขาพี่คะคำว่าคิดถึงเนี่ยพูดว่ายังไงคะ
ซะซื่อครับ ซาซึ
สะ
ครับผม
สะซือ ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับผม
ซาซือ มิวซาซือทุกๆคนนะคะสำหรับคนดูทุกคน อย่าลืมกดติดตามมิวไปด้วยนะ ซาซือค่ะ
นี่แล้วรักนะล่ะ
แล้วก็รักนะ อะเอ็นน่ะ
เออแอะนาแอะนา
แอะนะ เอ้ยคำว่านานี่แปลว่าเธอนะ ถ้าเกิดว่าแบบจะบอกว่ารักเฉยๆก็พูดคำว่าแอะอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดว่ารักเธอก็เติมนาเข้ามาด้วยก็จะเป็นแอะนาเนี่ย
อ๋อ แอะ แอะนี่แปลว่ารัก
แอะแปลว่ารัก
นาแปลว่าเธอ
เธอ
เป็นภาษาชนเผ่าของ
ของ อะไรนะ
ชนเผ่าอะไร
ปากกยอครับ
ปากกยอค่ะ
ปากะยอเออ
นี่เห็นไหมมิวไม่ได้มั่วมิวไม่ได้มั่ว
นี่
บอกเลย แล้วปลาก็ไม่กินเบ็ดเหมือนเดิมค่ะทุกคนขนาดแบบโม้มาขนาดนี้
อืม ยังเหมือนเดิม เบ็ดไม้ไผ่ซิ่ง
ใช่ มันต้องเต้นด้วยหรือเปล่าถึงจะแบบมีปลาติดเบ็ด
อ่ะ อ่ะ หนึ่งสองสาม
<laughs>
<laughs>
A few minutes later.
มาแล้ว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  ทุกคนทุกคนดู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 มันกินแล้วมันกินแล้ว
เอาเบ็ดขึ้นสิเออได้หรือเปล่า
เดี๋ยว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 
มะเหมียวจะรอดไหม
สัก1 โลสัก1 โล
สัก1 โลบอกเลย
มันกินแล้วมันกินแล้ว
เอาเบ็ดขึ้นสิเออได้หรือเปล่า
เดี๋ยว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 
มะเหมียวจะรอดไหม
ตาย
สุดท้ายแค่นี้
<laughs> มะเหมียวได้ปลาตัวแรก ไหน
เดี๋ยว ทำไมมันน่าสงสารขนาดนี้
ปลาเข็งบ่ อ่ะ
โอ๊ย
มะเหมียวตัวแรกถ่ายเอาซะ
มันจะอิ่มไหมเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวขึ้นสิ
นี่ทุกคนปลาที่มิวตกได้ นี่ไงกินอิ่มตัวละ1 โล ถึงจะดูตัวเล็กๆ แต่จริง ๆ แล้วมันหนักในนะจริง
เหรอ
ๆ แล้วมันหนักใช่ ประมาณ1 โลที่พี่บอกเลยเนี่ยเห็นไหมตกได้
อืม ดูจากความสูง
นี่แหละ เดี๋ยวมิวจะเอาไปทำเป็นอาหารเย็นกินวันนี้
โอเค
เห็นไหมเบ็ดไม้ไผ่ซิ่งก็ตกปลาได้เหมือนกันนะ
ไหน
ไม่จำเป็นต้องแบบหาอะไรแพงๆเดี๋ยว
งั้นเอา ให้พี่เขาเก็บไว้ ลองตกอีกครั้งสิ อันนี้แค่ฟุกหรือเปล่าไหนลองดูอีกรอบสิ
ไม่มีฟุกสำหรับมะเหมียว
นี่
นี่
หมูเก่ง
<laughs> เอาละค่ะมาค่ะทุกคนตรงนั้นปลาไม่กินเบ็ดแล้วเดี๋ยวมิวจะมาที่ใหม่กันเดี๋ยวมิวจะลองเบี่ยงเอง ดูสเต็ปไว้ โอ้ บ่ธรรมดา
เอาเบ็ดลง
นี่
อ่า
แล้วเราก็นั่งรอเลยนะ รอดูความสำเร็จของบิวได้เลย และนี่ก็คือปลาที่เราได้ค่ะ ที่ตกได้โดยพี่ทั้งสองคนเขาค่ะที่ไม่ใช่หมิวเพราะหมิวจะเป็นปลาตัวเล็กๆที่เราเห็นตามในคลิปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือพี่เขาตกประมาณ2 ชั่วโมงนะแต่หมิวเพิ่งมาก็เลยได้ตัวเดียวก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปกินเย็นอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหมิว แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าแบบครั้งหน้าอยากให้หมิวทำคลิปเกี่ยวกับอะไรค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกันนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำปลากินก่อนค่ะ